ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม พวกผมครับเสือแล้วก็รายการเสือโชว์รวยครับ วันนี้นะฮะเราอยู่เกม charge buffalo นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่าย Jili นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาชมเกมนี้กันนะครับเล่นไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับรวมไปถึงกดติดตามทางด้านของช่องแฟนเพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม โอเคนะครับช่วงแรกนี้นะครับขออนุญาตปรับ bet สักเล็กน้อยก่อนนะฮะโอเคป่ะ ขอเริ่มต้นที่50 บาทก่อนก็แล้วกันนะครับ ปรับเป็น auto ไปเลยนะ เกมนี้เขามีซื้อ free spin ด้วยนะจะบอกให้นะฮะ ใครที่ชอบในการซื้อ free game นะครับแบบไม่ต้องรอนะครับแบบไม่ต้องปั่นรอจังหวะการเข้า free game ของตัวเกมแบบ อัตโนมัติให้เราก็สามารถซื้อโบนัสนะฮะหรือว่าซื้อ free game ได้เลยนะจ๊ะนะฮะใครที่ชอบซื้อก็แนะนำเกมนี้ครับ charge buffalo นะครับแต่ผม เดี๋ยวขอปั่นดูไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะฮะเผื่อโอกาสการเข้ารางวัลอาจจะมีสูงกว่านะฮะซึ่งถ้าเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าการซื้อมันต้องแลกด้วยทุนเราเช่นกันนะฮะ มานะฮะ การเข้า free game นะครับของเขาจะเป็นเหรียญที่เขียนว่า scatter นะครับเหรียญทองเขียนว่า scatter 3ตัวขึ้นไปเข้า free game ครับผม โอ้โหเงียบกริบครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังเงียบโอ้ยเข้าโบนัสนะฮะ50 บาทใช่ไหมเมื่อกี้ มีตัว Y เข้านะอู้จะเข้าไหมนะฮะอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ ไม่เข้านะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ได้รางวัลมาประมาณ200กว่าบาทนะฮะ เงียบกริบเลยนะโอ้โหตอนนี้นะครับมาลุ้นกันโอ้ยเข้าเรียบร้อยครับ3ตัวแล้วนะ อีกตัวหนึ่งจะเข้าไหมนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ3เหรียญ scatter ก็สามารถเข้า free game ได้นะครับ8 free spin นะครับผมโอเคนะครับไปลุ้นกันนะครับว่ารางวัลที่เขาเข้าช่วง free game เนี่ยจะเยอะไหมนะฮะ แต่ในระหว่างการเข้า free game ก็รู้สึกว่า จะมีการเข้าอีกอยู่นะโอ้ไม่เข้าแล้วโอ้โห แม่หลอกให้ลุ้นนะฮะ เรียบร้อยโอ้โหปูนนะฮะ win นะครับ big win เข้า mega win เรียบร้อยนะครับดอกนี้ โอ้โห นี่ bet 50 บาทนะท่านผู้ชม 1,200 บาทนะฮะ เลข2หมุน อ้าวนะฮะเข้าตัว A ด้วยตัวหมีด้วยตัว Y ด้วยนะครับมีคูณ3คูณ2ด้วยนะรวมกันทั้งหมดเป็นคูณ5นะฮะ โอ้ดอกนี้น่าจะเยอะพอสมควรนะท่านผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยนะครับน่าจะพันกว่าเกือบ 2,000 เลยป่ะเนี่ย โอ้โห super win นะ bet 50 บาทนะครับ 2,775 บาทนะครับโอเครวมโบนัสทั้งหมดนะครับได้ 4,137 บาทจุด50 สตางค์นะครับโอเค พอเท่านี้นะครับวันนี้พกทุนมาที่ 5,000 บาทครับ กำไรรวมทุนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 8,313 บาทนะครับหักทุนออกเหลือกำไรประมาณ 3,000 กว่านะครับ 3,000 เล็กๆอ่ะตีเป็นเลขกลมๆสัก 3,000 บาทก็แล้วกันนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ Charge Buffalo นะครับใครที่สนอกสนใจอยากเล่นนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องทางการเข้าเล่นไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ สำหรับใครสนใจก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ